เช้าตรู่ของวันอาทิตย์ พวกเขาไปยังอุโมงค์ที่วางพระศพโดยนำเครื่องหอมที่เตรียมไว้ไปด้วย พวกเขาเห็นก้อนหินกลิ้งพ้นออกจากปากอุโมงค์แล้ว แต่เมื่อเข้าไปไม่เห็นพระศพของพระเยซู
ทำไมพวกท่านหาคนเป็นในหมู่คนตาย พระองค์ไม่อยู่นี่แต่ทรงฟื้นแล้ว
จำที่พระองค์ตรัสกับท่านที่กาลิลีได้ไหมว่าบุตรมนุษย์จะถูกมอบให้กับคนบาป ถูกตรึงที่กางเขนและวันที่สามจะฟื้นขึ้นมา
ศพของพระเยซูของเรา หายไป
พระศพของพระองค์หายไปเลย
และ เราเห็นชายสองคน ทูตสวรรค์ส่องสว่าง ราวแสงอาทิตย์ พูดกับเราว่า ทำไมท่านจึงหาคนเป็น ในหมู่คนตาย จริงๆนะ
พระเยซูปรากฏแก่สาวกสองคน เขาจึงไปบอกคนอื่นๆด้วยความตื่นเต้น
พระเป็นเจ้าเป็นขึ้นมาแล้ว พระองค์ปรากฏกับซิโมน
เราจำพระองค์ไม่ได้ เมื่อพบกลางทาง
พอหักขนมปังเราจึงจำได้
ที่เอมมาอุสพระองค์อยู่ที่นั่นได้ยังไง
สันติสุขแด่ท่าน ทำไมความสงสัยจึงเกิดขึ้นในใจท่าน ดู มือและเท้าของเรา เชื่อเถิดว่านี่คือเราจริงๆ จงคลำตัวเราดูเถิด เพราะผีไม่มีเนื้อและกระดูกเหมือนท่านเห็นเรามีอยู่นี้ นี่เป็นสิ่งที่เราได้บอกท่านทั้งหลายไว้เมื่อเรายังอยู่กับท่านว่า ทุกสิ่งที่กล่าวถึงเราในหมวดธรรมบัญญัติของโมเสสหมวดผู้พยากรณ์และหมวดสดุดีต้องเป็นจริง มีคำเขียนไว้อย่างนี้ พระผู้ช่วยจะทนทุกข์ และจะเป็นขึ้นมาในวันที่สาม และจะต้องมี การประกาศแก่ชนทุกชาติในพระนามของพระองค์ให้เขากลับใจใหม่รับการยกบาป ตั้งต้นที่กรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานด้วยสิ่งเหล่านี้ และเราจะนำพระสัญญาของพระบิดามาเหนือท่านทั้งหลาย แต่ท่านจงคอยในกรุง จนกว่าฤทธิเดชจากเบื้องบนจะมาเหนือท่านทั้งหลาย